ใช้บัตร Nintendo eShop แล้วดียังไง อย่างแรกเลยคือ ใช้ง่ายมาก เพียงแค่คุณมีโค้ด Nintendo eShop ก็สามารถนำไปเติมในบัญชี Nintendo ของคุณได้ง่ายๆ ทำแค่ไม่กี่ขั้นตอน ใช้เวลาไม่ถึงนาที ก็สามารถซื้อเกมใน eShop ได้แล้ว ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต เพราะคงไม่ใช่ทุกคนที่สะดวกใช้บัตรเครดิตในการซื้อสินค้าต่างๆ ไม่ต้องมาคอยระวังว่า เผลอเซฟบัตรเครดิตไว้ในบัญชี แล้วเราหรือลูกเผลอกดซื้อเกมจนเกินวงเงินหรือเปล่า และไม่ต้องกังวลว่า ข้อมูลทางการเงินของคุณจะรั่วไหลไปไหน ทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และข้อดีอีกอย่างก็คือ ซื้อบัตรเติมเงินเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับเท่านั้น โดยไม่ต้องกังวลกับค่าเงินที่ผันผวนอยู่ตลอดเวลา เท่านี้เพื่อนๆก็คงจะเห็นข้อดีของการใช้เจ้าบัตร Nintendo eShop กันแล้ว สนใจซื้อบัตร Nintendo eShop และบัตรเติมเกมอื่นๆได้ที่เอกค้าโค้ด